สวยกับมีเสน่ห์เนี่ยต่างกันยังไงในสายตาผู้ชายนะครับ อ่าบางคนก็แบบว่าบอกว่าโอ้ยความสวยชนะจริงๆแล้วความสวยเนี่ยนะฮะก็คือเขาเรียกว่า image หรือรูปรูปร่างหน้าตานะครับดึงดูดสายตา ในช่วงแรก นะฮะแต่ไม่ได้ดึงดูดหัวใจนะ นะฮะดึงดูดสายตานะครับแล้วก็อาจจะทำให้คนมาคุยกับคุณในช่วงแรกนะครับเหมือนเราไปเจอผู้ชายแบบหล่อๆอะไรเงี้ยหลายๆคนก็จะแบบอุ้ยหล่อจังเลยดึงดูดสายตาแต่พอเข้าไปคุยปุ๊บรู้สึกว่าไม่ใช่เว้ยนะฮะคุยอยู่หนึ่งชั่วโมงอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราก็จะบอกว่าไงดีแต่หล่อนะฮะก็ไม่คุยก็มีคล้ายๆกันนะครับดังนั้นความสวยจะแค่ดึงดูดสายตาในช่วงแรกเท่านั้นแต่ถ้าจะดึงดูดหัวใจเนี่ยมันคือการมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์มันคืออะไรล่ะนะครับอย่างแรกเลยก็คือพวกภาษากายนะครับพวกรอยยิ้มนะครับพวกเสียงหัวเราะนะครับท่าทางการจะไม้ใจตายิ้มแย้มอะไรแบบนี้นะฮะเวลาคุยแล้วก็น้ำเสียงนะครับ น้ำเสียงเนี่ยเวลาคุยกับคนมันอาจจะมีแบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะครับมีหางเสียงบ้างมีจ๊ะจ๋ามีหยอดมีอะไรตามเรื่องตำตำตำราวนะครับแล้วแต่นะอันนี้ก็จะทำให้คนเขาเรียกว่าเออเวลาคุยกับเราแล้วรู้สึกว่าแบบสนุกขึ้นนะครับเรื่องที่สองนะครับอันนี้สำคัญเลยเขาเราเรียกว่าความฉลาดทันคนหรือเขาใช้คำว่า intelligence นะครับเวลาเราคุยกับใครแล้วรู้สึกว่าคนนี้คุยสนุกคุยแล้วรู้สึกว่าคนนี้มีเสน่ห์เนี่ย นั่นหมายความว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่พูดแล้วรู้สึกว่าเราเอ่อเคลิ้มและคล้อยตามไปได้หรือว่าพูดแล้วมีมุกอ่ะสมมติเราเล่าอะไรให้เขาฟังแล้วเขาก็สามารถจะแบบยิงมุกกลับมาหาเราได้นะครับตบมุกให้เป็นแบบหัวเราะขำขันได้นะครับหรือว่ามีความรอบรู้ในเรื่องต่างๆเช่นเราเล่าเรื่องอะไรไปให้ฟังแล้วเขาก็สามารถจะ เรียกว่าอ๋อเรื่องนี้เคยได้ยินมาเหมือนกันแล้วก็เล่าต่อมันก็เรียกว่าออกรสออกชาตินะครับมันก็จะเริ่มมีเสน่ห์ขึ้นมานะฮะ สิ่งเหล่านี้มีสอนหมดนะนะฮะมันไม่ใช่เรียกว่าเกิดมาแล้วก็เป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตอบชงตอบแชทอย่างไรนะฮะส่งรูปยังไงนะครับส่งคลิปเสียงยังไงที่ให้เขาไปฟังแล้วแบบเธอกดฟังอยู่บ่อยๆอะไรแบบนี้ทั้งมาอันนี้ไม่ค่อยมีใครเป็นนะฮะจากท้องพ่อท้องแม่มันคือการเรียนรู้นะครับถ้าเป็นใน clubgig คือคอร์ส Flirting Bible หรือคัมภีร์เสน่ห์นะครับเก้าคลาสเก้าชั่วโมงสอนในเรื่องนี้คุณหมดเลยทักเข้ามาได้นะครับอ่าข้อต่อไปหลังจากพวกเรื่องความฉลาดทันคนแล้วนะฮะก็จะเป็นเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าความเป็นตัวของตัวเอง อืม คนหลายคนก็บอกฉันก็เป็นตัวของฉันเองทุกวันนี้แหละไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะฮะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยจะต่างกับเอาแต่ใจตัวเองด้วยนะคนเราแยกไม่ออกนะฮะอ๋อเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมงั้นเธอต้องตื่นกี่โมงต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องเอาเอาดอกไม้มาฉันต้องเอาเงินมาให้ฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องเอาแต่ใจตัวเอง การเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันคือการใช้ชีวิตนะครับการที่คุณใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของคุณแบบสนุกสนานแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีโลกของคุณที่ให้คนอื่นเข้ามาดูแล้วประทับใจได้โดยที่คุณไม่ต้องไป demand หรือไปยุ่งกับความต้องการของคนอื่นนะไม่ต้องการให้เขามาต้องมา please เราต้องทำอะไรเราอันนี้คือเป็นตัวของตัวเอง นะครับ อีกในหนึ่งนะครับคือเอาแต่ใจตัวเองนี่อีกเรื่องนึงเลยนะครับมีแฟนแล้วหรือจีบใครเขาต้องทำอย่างนี้เขาต้องทำอย่างนั้นเขาต้องตอบไลน์ในเวลานั้นเขาต้องอย่างโอ้โหกฎกติกาอันนี้คุณเอาแต่ใจตัวเองแยกกันให้ออกนะนะฮะ เป็นตัวของตัวเองจะมีเสน่ห์เพราะว่าเราเข้าไปอยู่แล้วเรารู้สึกว่า เขามีโลกของเขาที่เราไม่เคยเจอนะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วในโลกของแต่ละคนไปสถานที่เดียวกันมุมมองของแต่ละคนก็ต่างกันเวลาการพูดคุยเวลาการแนะนำเวลาการดูนะฮะดังนั้นถ้าคนที่แบบเรียกเป็นตัวของตัวเองได้จะมีเสน่ห์ นะครับแต่ถ้าคนที่เอาแต่ใจตัวเองจะหมดเสน่ห์ไปโดยสิ้นเชิงนะครับดังนั้นสวยกับมีเสน่ห์ต่างกันตรงนี้ดังนั้นสวยอยู่แล้วนะครับใช้เสน่ห์ใส่เข้าไปในตัวเองให้เป็น แต่ถ้าไม่เป็นลองดู Flirting Bible รอบหนึ่งคัมภีร์เสน่ห์แล้วคุณจะรู้ว่าการที่มีคนเข้ามารอบล้อมตัวคุณนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลยทักเข้ามาครับ